สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับพาทุกท่านมาดู ไอเอสภาพยนตร์นะครับ วันนี้นะครับคืนนี้นะครับคืนวันที่ 20 นะครับวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับฉายที่บ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับดูครับตั้งโครงจอเรียบร้อยนะครับค่ำคืนนี้ จะฉายในระบบ 7.1 เลยนะครับนี่ดูขาลำโพงนะครับตั้งไว้แล้วนะครับ 7.1 นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งน่าสนใจทีเดียวฝั่งโน้นนะครับ ลำโพงก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับมาดูลำโพงนะครับระบบ 7.1 ของ ไอเอสภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับตู้ลำโพงเตรียมความพร้อมเป็นระบบ surround นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังลำโพงกันครับ นี่นะครับเป็นลำโพง 7.1 นะครับ ไอเอสภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ คืนนี้นะครับฉายที่บ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับโอ้โหรถเท่เลยครับคันใหญ่เลยครับ ไอเอสภาพยนตร์จังหวัด สุรินทร์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินมาดู เขาทำงานกันนะครับ นี่ครับ ไอเอสภาพยนตร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับทางโน้นก็กำลังตั้ง ลำโพงนะครับลำโพงใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ดูโครงจอครับสวยงามมากครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็กำลังตั้งกันอยู่ครับ มาดูจอ 20 เมตรนะครับของ ไอเอสภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่จอ 20 เมตรนะครับฉายในระบบ 7.1 นะครับคืนนี้ครับ กำลังเตรียมกันนะครับทางนี่ครับ ทีมงานของ ไอเอสภาพยนตร์นะครับก็กำลังตั้งลำโพงนะครับเวลาช่วงนี้ก็บ่าย 3:30 นะครับก็ตั้งจอ 20 เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชม จอ 20 เมตรนะครับสวยงามจริงๆนะครับของ ไอเอสภาพยนตร์นะครับคืนนี้นี่ครับคืนนี้ฉายงานศพนะครับที่บ้านกำมันพัฒนา อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไอเอสภาพยนตร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็จะ อยู่จนดูจนฉายนะครับแต่คาดว่าจะไม่มีเวลานะครับจะไปทำธุระอยู่นะครับ ถ่ายให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านดูนะครับว่าค่ำคืนนี้นะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ ไอเอสภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับฉายที่บ้านกระมัลพัฒนา อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับลำโพง 7.1 นะครับระบบ 7.1 นะครับตอนนี้ทีมงานของ ไอเอสภาพยนตร์ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆจอสวยจริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ